คู่กับชช คุณชมฉายอรุณฉานนะครับ แล้วก็ คุณนฤพลเนี่ยครับถ้าท่านที่ อยู่มายาวนานพอสมควรจะรู้ว่าคุณนฤพลเนี่ยเป็นดาราจากละครทีวีเจ้าหญิงแสนหวี ในช่องสี่บางขุนพรหมในอดีตนะครับและขวัญใจของคนไทยตลอดกาลคุณสุชาติชวางกูลมาแน่นอนครับ มาตั้งแต่บ่าย 2แล้วนะครับโอ้โหครับเห็นไหมครับแสดงว่าคุณสุชาติเนี่ยรักท่านทั้งหลายอย่างมากนะครับมาล่วงหน้าเลยวันนี้จะมีหลายเพลงนะครับบ้านของเรา รักกันไว้เถิดคนดีไม่มีวันตายและเพลงที่ทุกคนรู้และร้องกันได้ก็คือใจรัก นะครับจะได้ฟังอย่างแน่นอน ครับก็ผมเรียนนะครับว่าบรรยากาศต่อไปนี้คงเป็นบรรยากาศแห่งความสุขที่พวกเราคงจะได้มา ร่วมกันมีความสุขด้วยกัน ผมเรียนนะครับว่าเมืองไทยเป็นเมืองยิ้มสยามรู้จักกันทั่วโลกแต่เดี๋ยวนี้คนไทยยิ้มยากขึ้น คนไทยแค่มองหน้ากันไม่ถูกใจก็มีเหตุเรื่องราวต่างๆมากมายผมอยากให้บรรยากาศเดิมๆที่คนไทยเมืองไทยเป็นเมืองยิ้มสยามคนไทยยิ้มกันให้อภัยซึ่งกันและกันกลับมาอีกครั้งหนึ่งไม่อยากให้เป็นเพียงประวัติศาสตร์ที่อยู่ ในหน้าของหนังสือเท่านั้นนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า กรมประชาสัมพันธ์จะได้ให้ความสุขกับพี่น้อง อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่า อนาคตหลังจาก 12 สิงหาแล้วคงต้องถามเสียงพี่น้องทั้งหลายว่าท่านจะอยากให้จัดอยู่หรือเปล่า ถ้ายังได้รับการต้อนรับอย่างเนืองแน่นเช่นนี้ คงต้องควักกระปุกมาจัดต่อได้ นะครับก็ ครับสำหรับวันที่ 7 นะครับถ้าท่านใดมีเสื้อสีฟ้านะครับจะเป็นเสื้อยืดเสื้ออะไรก็ได้นะครับเราจะร่วมกันเทิดไท้มหาราชินีนะครับสีฟ้าใส่มานะครับแต่ถ้าไม่มีสีอะไรก็ได้ครับนะครับเดี๋ยวบอกว่าต้องสีฟ้าแล้วเดี๋ยวเกิดไม่มีสีฟ้าแล้วจะเสียดายพลาดโอกาสที่จะมาฟังเพลงร่วมกันก็ 7 สิงหาเปิดงาน เทิดไท้มหาราชินีดนตรีในสวนกรมประชาสัมพันธ์เสื้อสีฟ้านะครับก็ต่อไปนี้ก็คงจะหมดเวลาที่จะขัดความสำราญของท่านแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมีการพิธีการเล็กน้อยครับมีมอบโล่ให้กับผู้อุปการะคุณครับครับขอบคุณมากครับ
กราบขอบคุณท่านอธิบดีค่ะ แล้วตอนนี้ทางโลกพร้อมแล้ว